สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ WD40 ผลิตภัณฑ์สำหรับ service จักรยานที่คุณรัก แบรนด์ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกา สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน City Bike
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจร้าน City Bike ครับ วันนี้พามาชม Dahon MU LX รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นตัวท็อปจากค่าย Dahon นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าท็อปสุดเลยในชั่วโมงนี้ที่ดูในปี 2024 นี้นะฮะ สเปคอะไรนะครับ ราคาน้ำหนักจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พามาชมกันแบบละเอียดทุกจุดเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวเฟรมตะเกียบนะครับ เป็นอลูมิเนียมเกรด Dolloy เลยนะ เป็นเกรดสูงสุดที่ใช้ในอุตสาหกรรมจักรยานนะครับ ตัวเฟรมเนี่ยเป็นเฟรมแบบลบรอยเชื่อมด้วยเวลาเราสังเกตเนี่ยถ้าเป็นเฟรมอลูมิเนียมรอยเชื่อมจะเป็นรอยเกล็ดหนาๆนะครับ แต่ว่า MU LX เนี่ย ก็ลบรอยเชื่อมมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มีจมูกที่เฟรมด้วย ลายถัดมาครับเป็นชุดล้อ Dahon ตัวนี้ Dahon ออกแบบมาเลยนะครับ เป็นชุดล้อ by Dahon เป็นซี่คู่ซี่น้อยน้ำหนักเบาพิเศษนะครับ อลูมิเนียมขอบ 2 ชั้นด้วยจำนวนซี่นะครับจะอยู่ที่ด้านหน้า 14 ซี่ และด้านหลัง 20 ซี่นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็สานมาเป็นคู่ แล้วด้านหลังก็สานมาเป็นไขว้คู่ด้วย เบาเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับล้อชุดนี้ลายถัดมาครับรัดด้วยยาง Schwalbe One 20x1.1 ตัวนี้เป็นยางการทำความเร็วตัวท็อปเลยนะฮะเติมแรงดันได้สูงสุด 115 psi นะครับก้ามเบรก Dahon ขาสั้นครับก้ามเบรกขาสั้นเนี่ยช่วยลดเสียงหอนของเบรกได้ด้วย ชุดคอ Dahon แท้พับนอกชั้นเดียวนะครับ สเต็มตัวพิเศษเป็นสเต็มแบบ D2D จากค่าย Dahon เลยนะครับ สเต็มตัวนี้เนี่ยดียังไงครับ คือเราปรับหาองศา ไม่ว่าเป็นไปด้านหน้ายกขึ้นมายกเฉียง เอนเข้าหาตัว คือปรับองศาได้หมดเลย แม้กระทั่งการปรับแบบให้หมอบหมอบมุดมุดนะครับ ก็ทำได้ครับแฮนด์อลูมิเนียมครับผม มือเบรกเป็นมือเบรกจากค่าย Shimano นะ Tiagra นะครับ เป็นซีรีส์ของ Tiagra shifter เป็น shifter 11 speed นะครับ ตัวนี้ก้าน shifter ถ้ามองดีๆ จะเป็นแบบคาร์บอนด้วยนะ แล้วก็ปลอกแฮนด์ Ergon ครับ GP3 นะ มีแบบมี bar end ในตัวเลยนะครับ ตัวนี้ครับ Dahon MU LX นะฮะเขามีใส่ลายกราฟิกมาด้วย เป็นตัวเฟรมเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ลายกราฟิกตัดเป็นสีทองนะ ปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีแรกๆนะครับที่ Dahon เริ่มใส่ลายกราฟิกลวดลายเข้ามานะครับ ก็ปีก่อนๆนั้นก็จะเป็นแต่แบบเป็นชื่อรุ่นนะฮะเป็นชื่อรุ่นชื่อแบรนด์นะครับ ปีนี้ก็จะมีลวดลายกราฟิกมา สวยงามเลยนะครับ ในส่วนของชุดจานโอ้โห นี่ดูเลยฮะ ชุดจานเนี่ยออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ชุดจานจากค่าย Dahon นะครับ เป็นแบบ 4 ก้านนะครับ ชุดจานเนี่ยกระโหลกกลวงแล้วนะครับ ไหลลื่นน้ำหนักเบาด้วย ให้มาเป็น 54 ฟันครับ แบบมีบางใบจานนะ แล้วก็ออกแบบลวดลายมาเป็น 4 แฉกแบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับรุ่น Muse LX เลยนะครับ บันไดเป็นบันไดเวลโกพับไม่ได้นะครับ เป็นบันไดธรรมดาทั่วไปนะครับ ใครอยากอัปเกรดให้ไหลเลื่อนก็มาจัดเป็นบันได Dahon บันไดปลดเร็ว บันไดไลโปได้เลยนะครับ ในส่วนของชุดขับนะฮะ ชุดขับเนี่ยเป็นชุดขับ Shimano 105 11 Speed นะครับ R7000 นะ ให้ตีนผีมาเป็นตีนผีขาสั้นนะครับ ตัวนี้สามารถอัปเกรดเฟืองได้ด้วยนะครับ เฟืองติดรถเนี่ยเขาให้มาเป็น 11 28 นะครับสำหรับใครที่ต้องการ ไต่เนินไต่สะพานไต่เขาเนี่ยอัปเกรดได้เป็น 3234 ได้เลยนะครับ อัปเกรดจากชุดเดิมได้เลยนะฮะ เป็นประมาณนี้ครับ ด้านหลังครับ ชุดก้ามเบรกขาสั้นเหมือนกันเหมือนด้านหน้านะครับ มาเป็นชุดก้ามเบรกขาสั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเวลาเราเบรกนะครับ มันลดอาการเสียงหอนได้ด้วยนะ ล้อด้านหลังสังเกตจะสานนะครับ เป็นแบบซี่ไขว้แล้วก็เป็นซี่น้อยนะครับและถัดมาครับหลักอานอลูมิเนียม CNC by Dahon นะครับสำหรับใครที่ซื้อไปเนี่ยแนะนำให้เพิ่มปลอกกันรอยของไลโปด้วยนะครับ จะทำให้หลักอานไม่เป็นรอยนะครับ ตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ เป็นของแบรนด์ Dahon นะฮะ มีแบบมีร่องกลางลดจุดกดทับนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่าด้านล่างเนี่ยเขาเก็บงานอย่างดีนะครับ ไม่มีลูกแม็กเลยนะครับ ในส่วนของน้ำหนักรวมอยู่ที่ 9.5 กิโลเท่านั้นเองนะครับ และ Dahon Muse LX ราคาอยู่ที่ 39,900 บาทครับผม
สำหรับบริการหลังการขายครับ Dahon MU LX นะครับ เฟรมตะเกียบรับประกันสูงถึง 10 ปีครับ มีบริการล้าง Full Service ให้ปีละ 1 ครั้งตลอดอายุการใช้งานเข้ามาใช้บริการที่ร้าน City Bike ได้เลยครับ นอกจากบริการล้างรถ Full Service ให้แล้วนะครับ ยังมีบริการตั้งเบรกตั้งเกียร์เซ็ตรถให้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าเบรกเกียร์เพี้ยนเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานบริการหลังการขายจากเราจากร้าน City Bike ครับ หากไม่สะดวกมาหน้าร้านนะครับ เรายังมีบริการจัดส่งทั่วประเทศอีกด้วยนะครับผม สั่งซื้อ Dahon MU LX ได้แล้วที่ร้าน City Bike ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ